ชีวิตคู่ไม่ได้หวาน วาววา ณิชชา ชีวิตถึงจุดเปลี่ยน บ้านเหลือเงินหลักร้อย เตรียมย้ายอยู่บ้านว่าที่สามีต้องยอมรับว่าวาววา ณิชชาโชคประจักษ์ชัด เธอคนนี้นอกจากความสวยที่โดดเด่นแล้ว สำหรับผลงานด้านการแสดง นับว่ามีผลงานออกมาได้อย่างสุดประทับใจ แฟนละครทุกเรื่องจนเนื้อหอม ผู้จัดรุมจีบนั่นแล้ว เธอยังเรียกว่าเป็นสาวที่เก่งกีฬาเอามากๆ เลยทีเดียว เพราะเห็นสวยๆแบบนี้ เธอเคยเป็นนักกระโดดน้ำเยาวชนทีมชาติมาแล้วด้วยนะ วาววา ณิชชาได้มาเปิดเรื่องราวในชีวิตแบบทุกซอกทุกมุม เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นครั้งแรก พร้อมกับเคล็ดลับความสำเร็จแค่เปลี่ยน mindset และตั้งเป้าหมายตั้งแต่เด็กว่าอยากมีเงินหนึ่งแสน สุดท้ายก็ทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และความสุดในทุกเรื่องของวาวาเป็นคนซีเรียสกับการใช้ชีวิตในทุกเรื่อง พยายามทำทุกอย่างให้ perfect ที่สุด เช่นการเล่น surfboard คนอื่นอาจจะเล่นเพื่อถ่ายรูป แต่สำหรับวาวาต้องเล่นให้แบบไปแข่งได้เล่นแล้วต้องไปให้สุด เช่นเดียวกับการเลือกคนที่ใช่ของวาวาต้องเป็นคนที่มีฝันเหมือนกัน เหมือนกับแฟนคนปัจจุบันที่มีฝันอยากเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นเหมือนกัน ทำให้เป็นจุดที่ทำให้วาวาอยากบอกรัก อยากบอกใครสักคนว่า I love you เหมือนในหนังรัก วาวาจึงเป็นฝ่ายบอกรักแฟนที่คบกันมาได้เพียงหนึ่งอาทิตย์ บอกรักเพราะเขาหล่อ แต่ความที่คนรักเป็นคนต่างชาติต่างภาษาทำให้ทะเลาะกันบ่อยกับปัญหาเล็กๆในทุกวันจึงต้องพึ่งนักบำบัดชีวิตคู่ เพราะไม่อยากให้ปัญหาเล็กๆเหล่านี้ทำให้เราสองคนต้องเลิกกัน เรื่องราวความรักครั้งนี้จะผ่านกันไปได้อย่างไร มาถามในเรื่องหัวใจกันบ้าง เราคบแต่ละคน เราจะรู้แล้วว่าคนนี้พอเราบอกเป้าหมายเขาว่าชีวิตเราอยากจะไปทางนี้ เขาไม่เข้าใจ เขาจะมีความรู้สึกว่าทำไมเธอต้องไปช่วยอะไรใครเยอะแยะ เธอหาเงินแล้วเธอก็ไปเที่ยว ก็อยู่มีชีวิตที่มีความสุขไม่ได้หรอ เราก็จะรู้สึกว่างั้นคนนี้ไม่ใช่แล้ว แต่ตอนที่เจอเฮนรี่เริ่มคุยมีการแบบไปเดินขึ้นเขาด้วยกัน แล้วก็คุยความฝันของเธอคืออะไร ความฝันของเราคืออะไร เขาก็บอกว่าความฝันของเขาคือการเปลี่ยนแปลงโลก คือการทำให้โลกดีขึ้น เขาก็พูดว่าเธอบอกมาว่าเธอจะไปดาวดวงไหน เดี๋ยวเขาจะสร้างยานอวกาศให้ แล้วสักพักเราก็บอกรักเขา เพราะเราคิดว่าเขาหล่อ เราบอกก่อนเลย เพราะคิดว่าเขาน่าจะจีบเราแล้วล่ะ เพราะเราต่างคนต่างชอบความคิดของกันและกัน อยากใช้ภาษาอังกฤษด้วยการบอกใครสักคนว่า I love you.